เสียงช้างฮ้องค่ะ
อยู่ในรัศมีสายตาของเราที่ทางไปถึงพระเวลานี่แหละครับก็คือ
ย่างจนฮอดจนฮอดขบวนแรกแล้วเฮาอะ
ขอบคุณครับ ส่วนภูมิภาคชัยภูมิครับท่านอุดมคำปีปีชา
ค่ะ แม่พันนีมาแห่มาแห่ช้างแห่บายศรี แห่เจ้าพ่อพญาเล
ขอบคุณ
ค่ะ
ผมกลับจะมาให้ที่การใหญ่ด้วย
โรงทานค่ะ โรงทานหมดแล้วล่ะค่ะนี่
นะครับขอเสียงหน่อยแล้วนะครับขอเสียงหน่อยยาบาทอยาบาทอเมื่อยพอแห้งแล้วครับเมื่อยพอแห้งแล้วครับ
โอ้ย
มาในชุดหล่อ
ถ้าไม่เป็นถ้าไม่เพราะเจ้าพ่อพญาแลลูกหลานจะไม่มาใช่เพราะท่านมีบุญบารมีและท่านมีเมตตาต่อลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลจึงทำให้เรามีความสุขอยู่เย็นเป็นสุขจนถึงปัจจุบัน
ใช่ ใช่ค่ะ
เราจึงลำลึกและลึกถึงท่าน นี่ก็แสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อ ท่านเจ้าพ่อพญาแลที่เรามีแผ่นดินทองอยู่ได้
บ่บ่อิ่มแล้วน้อง
เพราะท่านเจ้าพ่อ
ใช่ อ้อช้างกว่าจะมาถึงเนาะอ่าก็คงแวะตรงนู้นแวะตรงนั้นอยู่นะขบวนก็เลยอ่าล่าช้าไปนิดนึงค่ะแต่ตามกฎกติกาเราที่ตั้งเอาไว้
ค่ะแม่พันนีจะเดินลอย
จะยังไงก็แล้วแต่ขบวนจะเข้ามาครบไม่ครบ
เหนื่อย
แต่เมื่อถึงเวลาประมาณ 20นาฬิกาเสร็จๆเราก็จะต้องทำพิธีถวาย
เดินอ้อมจังหวัดชัยภูมิค่ะ
อ่าใบสีแด่แด่ท่านเจ้าพ่อพญาแล
ครับ
เหนื่อยไม่เหนื่อยก็คิดดูเอาอ้อมจังหวัด
ถวายบายสีแล้วก็ถวายกองบุญแด่เจ้าพ่อ
กองบุญนี่
ชัยภูมิ
พญาแลนะครับ
ทยอยถวายไปก่อน
ครับ เอ้า
ครับ
ป้าป้าแหววอาจารย์
ค่ะ
นี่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 ทำไมอบจเข้ามานานแล้วทำไมเห็นท่านรองทางไงข้อบัวบานเพิ่งเดินทางมา
ตกหล่นตกหล่น
ไปตกรถอยู่ที่ไหนเออเอานะครับยินดีต้อนรับท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วนะครับเทศบาลเมืองชัยภูมิ
อ๋อ อ่าค่ะ อ่าก็ยินดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อบจ
ท่านท่าน
สวัสดีครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ
รอง
เข้ามาถึงแล้วนะครับ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับนะครับ พักเหน็ดพักเหนื่อยแล้ว
ค่ะ อืมฮึ
นะครับ มีลงบุญลงทานให้ทานกัน หากไม่
ค่ะ
หากหากหากไม่ทานอาหารบนลงบุญลงทาน ร้านค้าร้านอาหารทุกทุกร้าน
ก็อุดหนุนกัน
การันตีว่าอร่อยปลอดภัยนะครับไม่มีอ่าใช่ไหมครับสะอาดแน่นอนนะครับ
ค่ะ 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 สะอาดแน่นอน ถูกต้องอย.
กำลัง
รับรองค่ะ
กำลังแซงขบวนช้างมายังมองไม่เห็นว่าเป็นขบวนอะไรนะครับ
อ่า อ่าเป็นขบวนรวมเม็ดเล่เลยค่ะ ยังไม่มีชื่อเสียงอ่าท่านผู้ในการกฤษณามีท่านใดบ้างคะอ่า
ครับ นี่นี่ทีมงานอบจอบจขอเสียงหน่อย
บายสี
อ่าอบจค่ะโอ้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้น่ารัก
เอา
เอามาเป็นขยักขย่อน
เดี๋ยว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 ถามแม่ข้อสงสัยได้ปะเนี่ยอ่า
สงสัยอีกละ
เอารถบ่ายสีมาฮอดในสามสิบนาทีแล้วขบวนคือยังมาฮอด
สมาชิกเอ่อเจ้าหน้าที่จากอบจเพิ่งเดินทางมาเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าแหววบอกแล้วถ้าสร้างอยู่
อ่า ผ่าสั้น โอ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักน่ารักนะครับ
โอ้ ทุกท่านน่ารักอ่ะ
ครับ
อย่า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 ปากอย่าปากอบจหัวตะฮอด
ดื่มน้ำอยู่ดื่มน้ำอ่ะต่อจากนั้นก็จะลง
เออเอาเอาเอา โรงเรียนผู้สูงอายุเติมสุข
ฮะ
จากอบต
อบตไหน
อบตอบตอบตกุดตุ้ม
กัวตุ้มหนอโรงเรียนผู้สูงอายุ
โรงเรียนผู้สูงอายุเติมสุข
เติมสุขโอเป็นตามีความสุขแท้
ครับ
โอ้เอาเสียงหน่อยผู้สูงอายุ
นี่ค่ะบายสี
โอ้รักนะตัวเอง
ครับ
เห็นไหมเห็นไหมกระเป๋าแต่ละคนกระแป๋งกระเป๋าแต่ละคนนี่เต็มหมดเลยนะครับ
โอ้
โอ้
นี่กินได้อีกสามมื้อนะครับในอาหารน่ะ
สุดยอดจริงๆนะครับสองข้างทาง
ใช่ไหมครับท่านรอง
โอ้ น่ารัก น่ารักอ่ะเอาเอาพี่น้องช้าง ทั้งควานช้างด้วยโอ้
เออ ใช่ใช่ไหมครับท่านผอเกียรติปะหูสี
อ่า
เออถามอบจ
อ่าบางบางขบวนเนี่ยมาเป็นขยักขย่อนมาเป็นเอ่อมาเป็น
เออ ป้าแหววกล้าถามไหมล่ะ
ฮะ
ช้าง
ขอเสียงช้างหน่อยแล้ว
ทำไมเพิ่ง อ่ะไม่ทำไมเพิ่งเดินทางมาถึง
ไม่ยากย่านไม่ถามเราไม่ถาม